คุณผู้ชมฮะคราวนี้เราถอดบทเรียนกัน เริ่มติดกระดุม การติดกระดุมไม่ได้หมายความว่าอะไรนะเราจะยืนนะฮะ <laughs> ผมจะไปข้างหลังครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะไป <coughs> ชี้แจงให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าหลังจากที่เราไปศึกษามาเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย คือ หลักใหญ่ใจความของการที่เราจะทำให้ถนนปลอดภัยนั้นข้อแรกเลยก็คือต้องทำให้คนอยู่บนถนนน้อยที่สุดนะฮะคุณผู้ชมครับการทำให้คนอยู่บนถนนน้อยที่สุดแต่ว่าในความเป็นจริงบางทีทำยากเหมือนกันเพราะเผอิญว่าประเทศเรานั้นเป็นประเทศที่ คนอยู่บนถนนเยอะเหลือเกินแต่ประเทศอื่นเอาเอาคนขึ้นไปข้างบนบนรางหรือไม่เอาคนไปอยู่ใต้ดินคือรถไฟใต้ดินนะฮะนี่คือการขนส่งสาธารณะที่เมืองใหญ่ควรจะมีของเราก็มีแต่ว่ายังไม่ครอบคลุมเพียงพออ่ะคุณดูครับงั้นเรามาหาทางแก้กันดีไหมคุณดูวิธีการนะฮะว่าวิธีการแก้ทำอย่างไรวิธีการแก้คือการขยายขอบทางบริเวณทางข้ามคุณดูนะฮะ ขยายขอบทางบริเวณทางข้ามแบบนี้เนี่ยที่กรุงเทพก็มีทำกันบ้างเมืองใหญ่ๆมีทำกันบ้างอยู่แล้วคือกำหนดรถให้วิ่งสวนกันแค่นั้น ไปมานะฮะแล้ว ให้ตรงนี้กลายเป็นที่จอดรถ แต่ การจอดรถตรงนี้ ผมเพิ่มให้ว่าจะดีขึ้นมากถ้าคุณเก็บเงินค่าจอดรถเข้ารัฐ อย่าปล่อยให้รถจอดฟรีๆแล้วบอกวันคู่วันขี้โน่นนี่นั่นจะวันคู่จะวันขี้ถ้าจอดรถริมถนนก็ต้องเสียตังค์ แต่เสียตังค์แบบไม่ได้โหดเกินไปเอาแบบล่มจมนะฮะสิบบาทสิบห้าบาทห้าบาทว่ากันไปตามชั่วโมงที่จอด มีวิธีการอีกวิธีการหนึ่ง ซึ่งวิธีการนี้ผมบอกนะ ว่าจะทำให้รถนั้นเห็นคนไกลขึ้นคนก็เห็นรถได้ไกลขึ้นแล้วจำนวนเลนที่มีแค่สองเลนรถจะวิ่งสวนกันด้วยความเร็วที่ไม่สูงมากนัก ลดอันตรายในการเกิดอุบัติเหตุ เรามากันต่อครับมีอีกวิธีการหนึ่งฮะ อีกวิธีการหนึ่งคือใช้วิธีการบีบเลนเข้ามาเห็นไหมครับ นี่รถจอดนะรถจอดปั๊บ พอมาถึงทางม้าลายเนี่ย สร้างฟุตบาทยื่นออกมาสองข้างเลย สร้างฟุตบาทยื่นออกมาเพื่อย่นระยะของทางม้าลายให้เหลือแคบลง พอร่นระยะของทางม้าลายให้เหลือแคบลงรถไม่มีโอกาสที่จะวิ่งเลนนี้ฮะแล้วเลนนี้มีไว้จอด แล้ววิ่งเลนนี้ปั๊บก็จะมาชนฟุตบาททำให้รถนั้นเห็นคนข้ามคนข้ามก็เห็นรถ นี่คือวิธีการหลักการใหญ่ๆในนานาชาติเขาทำกันคราวนี้เรามาดูกันต่อซึ่งวิธีนี้เนี่ยอาจจะช่วยไม่ได้ เนื่องจากวิธีนี้ทำกันแล้วแต่ว่าคุณหมอกระต่ายหรือว่า น้องที่อยู่ในเคสเมื่อสักครู่นี้คือน้องใบหม่อนก็เจอก็คือการสร้างเกาะกลางถนน เพราะว่าการสร้างเกาะกลางถนนนั้นจะทำให้ระยะในการวิ่งจากวิ่งทีเดียวไปถึงจุดหมายกลายเป็นวิ่งไปถึงจุดที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ก่อนก่อนจะถึงจุดที่หนึ่ง นะฮะ คราวนี้เรามาดูนะ ในต่างประเทศนั้นแม้ว่า ทางกั้นเนี่ยจะแคบขนาดไหนก็ตามเขาจะพยายามสร้างเกาะกลางขึ้นมา เกาะกลางที่กว้างเพียงแค่ตัวผมยืนได้เนี่ย ช่วยลดอุบัติเหตุได้ มีอะไรอีกเอามาเลยฮะ ถ้าขึ้นจอมาต่อนะครับเรามาดูกันนะวิธีการอีกวิธีการหนึ่งคือ ยกระดับของทางข้ามถนนฮะคุณเห็นไหมครับ วิ่งมาเป็นทางราบธรรมดา พอถึงทางม้าลายปั๊บคุณทำให้กลายเป็นเหมือนหลังเต่าอ่ะ รถถ้าวิ่งมาแล้วใส่เต็มที่นะถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์มันจะเหินเลย แล้วรถมอเตอร์ไซค์จะเกิดอุบัติเหตุซะเองถ้าไม่มีคนเดินข้าม รถยนต์วิ่งมารถยนต์เหินครับ Fast and Furious ครับปัก ช่วงล่างพังด้วยเอาไหมแลกไหม ทำแบบนี้ไอเดียนี้ก็ดีอีกไอเดียนี้ก็ดีอีกแต่ต้องจัดการกับระบบระบายน้ำให้ดีเนื่องจากมันจะกลายเป็นเขื่อน ตอนมีน้ำท่วม อันนี้ต้องจัดการให้ดีแต่ก็น่าใช้ มีอะไรอีกครับคุณมาดูครับ ถ้าคุณดูสองภาพนี้แล้วคุณอาจจะรู้สึกไม่แตกต่าง แต่ขอให้คุณดูภาพนี้ก่อน เวลาถึงโค้ง นี่นะ เวลาอ่ะมันหนีเวลาถึงโค้งมาละ ถ้าสมมุติว่าตัวโค้งเนี้ย มันเป็นโค้งที่มันมีความกว้างมากเห็นไหมฮะโค้งกว้างขนาดนี้นี่โค้งอยู่นี่ พอโค้งกว้างแบบนี้เนี่ยมันทำให้รถนั้นเลี้ยวไปด้วยความเร็วได้ วิธีการคือขยายถนนออกมาเป็นภาพนี้ เห็นไหม นี่ภาพนี้ แค่นี้เอง ตัดเหลือแค่นี้เอง จากอันเมื่อสักครู่นี้ที่โอ้โหโค้งซะยาวเชีย ให้หักศอกให้มากที่สุด ให้หักศอกให้มากที่สุด พอหักศอกมากที่สุดปั๊บเวลารถเขาเลี้ยวเนี่ยเขาจะต้องเหยียบเบรกมากแล้วเขาจะต้องหมุนพวงมาลัยมากกว่า ไอ้แบบที่โค้งมากๆตรงนั้น เอาโค้งน้อยๆโค้งแคบๆตรงนี้พอ นี่โค้งแค่โค้งอยู่แค่นี้เองเห็นไหม พอรถวิ่งมาถึงตรงนี้ปั๊บหักหักพวงมาลัยหักพวงมาลัยกดเบรก คราวนี้ใครที่ข้ามถนนตรงนี้เนี่ยก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นี่คือวิศวกรรมในการสร้างถนนครับคุณผู้ชมครับมีอะไรอีกให้ไปดู มีเยอะแยะเลยนะอ่ะเรามาดูตรงนี้นะ ตำแหน่งเส้นรถหยุดคุณดูนะครับ ตำแหน่งเส้นนี่คือทางม้าลาย อ่ะดูนะทางม้าลายนะ ตำแหน่งเส้นให้รถหยุดอยู่ตรงนี้ ตำแหน่งเส้นรถหยุดอยู่ตรงนี้ เวลาคนข้ามไปปั๊บรถคันนี้วิ่งมาปั๊บเป็นมุมอับนะมันไม่เห็น เห็นไหมฮะรถคันนี้วิ่งมาปั๊บสีมืดๆนี่คือมุมที่ไม่เห็นว่ามีคนข้ามกำลังข้าม วิธีการคืออะไรขยายเส้นสิฮะ ขยายเส้นยังไงดีครับคุณเห็นไหมนี่ทางม้าลาย แล้วคุณดูนะว่าเส้นอยู่ไหน เส้นอยู่นี่ฮะ ห่างกันแบบ <laughs> ห่างกันมากเห็นไหม เวลามาปุ๊บรถจะหยุดตรงนี้รถต้องหยุดก่อนถึงทางม้าลาย ไม่ใช่ว่าเอาเส้นขยับไปใกล้ตรงนี้แล้วรถมาหยุดตรงนี้ไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นแสงสว่างนะคือตัวนี้จะไม่เป็นช่องมืดอีกแล้วไม่ว่าจะมีคนขับหรือไม่มีคนขับจะมาอ้างไม่ได้ว่าฉันกำลังแซงขึ้นไปแล้วมีรถอยู่ข้างหน้ามันเลยทำให้ฉันไม่เห็นคนข้ามนี่ไงแก้ง่ายๆตีเส้นใหม่ แล้วเวลาหยุดก็หยุดตรงนี้ไม่ใช่ไปหยุดตรงนี้ นี่คือวิธีการง่ายๆเห็นไหมฮะที่เราสามารถทำได้เลยนะและทำได้ตอนนี้นะฮะ ขยายขอบบริเวณทางเท้าอ้าวอันนี้เราเราเราพอพูดกันมาบ้างแล้วนะฮะอันนี้ขอข้ามไปไม่เป็นไรนะครับเอาล่ะ อันสุดท้ายที่เราจะมาพูดกันครับ เป็นการแก้ปัญหาที่ เคยทำแล้ว คุณรู้ไหมว่ากรุงเทพมหานครเคยทำช่องให้จอดมอเตอร์ไซค์ เป็นไฟแดงปั๊บไฟแดงมาปั๊บจะเป็นโซนโซนหนึ่งก่อนให้จอดมอเตอร์ไซค์แล้วค่อยเป็นโซนที่จอดรถยนต์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือรถยนต์มักจะเข้าไปจอดในโซนมอเตอร์ไซค์ ก็เลยทำให้มอเตอร์ไซค์ก็เลยไปอยู่ตรงทางม้าลายถูกต้องไหมฮะอ่าดังนั้นคุณดูนะครับ ธรรมชาติของมอเตอร์ไซค์ในประเทศที่อนุญาตให้ขับขี่ระหว่างเลนเจ็บปวดมากเลยอย่างเหมือนด่าประเทศไทยนี่ฮะ พอไฟแดงปั๊บแยกคุ้นๆนะ จะไปทับทางม้าลายทันที ทางม้าลายจะเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ ซึ่งสิ่งที่ทำคืออะไรพอมีมาจอดมากขึ้น มันก็ยังไม่ทับทางม้าลายมากหรอก พอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งทางม้าลายไม่เห็นแล้วครับ ไม่มีเห็นแล้ว เป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์หมดเลย ถามว่าทำยังไงล่ะ ทำกันง่ายๆนี่ฮะ นี่คือทางม้าลาย นะประเทศญี่ปุ่นนะนี่คือโซนจอดมอเตอร์ไซค์ เห็นรถยนต์รถยนต์จอดตรงนี้พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้คือพื้นที่ที่ มอเตอร์ไซค์ใช้จอดฮะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วถ้ารถยนต์ไปจอดจนชิดเส้นนี้เหมือนเดิมครับมอเตอร์ไซค์ก็จะไปอยู่บนทางม้าลาย เนี่ย ทั้งหมดครับคุณผู้ชมครับคือสิ่งที่ผมเอามาบอกกันว่า เรื่องจิตสำนึกนั้นบางทีผมไม่ได้ไปแตะ เพราะผมรู้ตัวว่าผมไม่ได้มีอำนาจ ผมไม่ได้มีอิทธิพลมากขนาดนั้นที่จะบอกว่าคุณคุณผู้ชม ต้องมีจิตสำนึกนะขับรถโอ้โห ถ้าผมทำได้ขนาดนั้นผมไม่ยืนอยู่ตรงนี้หรอกครับ <laughs> เพราะจิตสำนึกนั้นต้องเกิดขึ้นด้วยตัวของเราเองต้องสร้างขึ้นจากตัวเราเอง แน่นอนว่ากฎหมายนั้นใช้บังคับให้คนมีจิตสำนึกได้บ้างด้วยการขู่ให้กลัว แต่มันไม่ได้ออกมาจากจิตใจของตัวเองว่าเราต้องมีจิตสำนึกนะที่เราทำแบบนี้จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากทำหรอกที่ฉันทำนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ๋อเดี๋ยวเสียตังค์มีค่าปรับเสียเวลาขึ้นโรงขึ้นศาลดังนั้นน่ะก็เลยบอกว่ามันมีอีกวิธีทางหนึ่งครับ นอกเหนือจากควบคุมการใช้กฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์นอกเหนือจากกระตุ้นให้คนมีจิตสำนึก สร้างทางบังคับมันไปซะเลย ด้วยการเอาวิศวกรรมการสร้างถนนวิศวกรรมการออกแบบถนนมาเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเตือนทำให้คนมีจิตสำนึก สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ